กลายเป็นข่าวร้อนในตอนนี้สำหรับข่าวเตียงหักรักร้าวของนักแสดงสาว หนิงปณิตา และสามีจินนรินทร์ หลังออกมายอมรับว่ากำลังตกลงหย่ากับสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกทั้งยังมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยว และมีคนตาดีไปเห็นจินควงสาวอยู่ที่สนามบินขณะเดินทางไปฮ่องกง หลังจากนั้นหนิงได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่า เรื่องการหย่านั้นหนิงต้องการให้มีเอกสารเรื่องค่าเลี้ยงดูเป็นลายลักษณ์อักษร เผื่อวันหนึ่งจินไปมีครอบครัวใหม่ และมีลูก สิ่งที่เคยพูดไว้อาจไม่ได้เป็นไปตามที่พูด เพราะจินเป็นคนเสนอว่าเขาอยากหย่า ซึ่งทางหนิงเซ็นให้แล้ว แต่จินยังไม่มาจัดการเรื่องเอกสาร และใบนี้ยังไม่ใช่ใบหย่า เป็นใบข้อตกลง แต่ผู้หญิงฝั่งนู้นเอาไปโพธนาว่าเขาหย่ากันแล้ว จนเกิดเป็นข่าวหย่าขึ้นมา หนิงเลยใช้สิทธิ์ความเป็นเมียตอนนี้ ฟ้องผู้หญิงคนนี้ แต่ผู้หญิงที่เป็นข่าวกับจินปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา คงจะอ้างว่าเป็นเพื่อนกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน และล่าสุดข่าววงในบอกมาว่า ตอนนี้สาวคนดังกล่าวกำลังเครียดสุดๆ อยากจะเคลียร์กับหนิง แต่ทางหนิงบอกไม่เคลียร์ ไม่เจรจาอะไรทั้งนั้น ไปเจอกันในชั้นศาลอย่างเดียว ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ